สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ICE PRATYA Channel นะครับผมวันนี้ก็เราจะไปเที่ยวกันอีกเช่นเคยนะวันนี้เราจะไปดูหมูเด้ง กี่โมงแล้วเนี่ยจะไปดูหมูเด้งนะทุกคนตอนนี้ สิบโมงสี่สิบเจ็ดนะเห็นหรือเปล่าไม่รู้โหตื่นสายวันนี้สายมากโหกินข้าวเช้าอีกแล้วก็แป๊บๆก็กินข้าวเที่ยงไม่รู้ว่าจะได้ดูน้องตอนกี่โมงนะไม่รู้ว่าคนจะเยอะแค่ไหนด้วยแต่เราจะไปแบบมอไซค์เหมือนเดิมเราจะ motovlog ไปเหมือนเดิมน่าจะสบายเราอะเพราะว่าเราไม่ได้ไปต่อคิวเหมือนรถยนต์คันอื่นเขาไงก็โอเคอ่ะเดี๋ยวผมขอไปเตรียมตัวก่อนแล้วกันเจอกัน โอเคทุกคนโหกว่าจะเตรียมตัวเสร็จกี่นาทีแล้วเนี่ยตอนนี้ สิบเอ็ดโมงห้านาทีไป ผมดูใน จี พี เอส นี่คนแบบโอ้โหคนเยอะมากอะตรงทางเข้าอะมันเป็นสีแดงตรงทางเข้าไว้ทุกคน ตอนเราดู จี พี เอส ไม่เป็นไรเราเป็นมอไซค์ลองดู เราจะได้เข้าไปตอนกี่โมง ไปกับเจ้ากล้วยปิ้งคันเดิม วันนี้เราก็อยู่กับ จี พี เอส ที่จับ จี พี เอส เจ้าเก่าเจ้าเดิมที่ มองไม่เห็น แต่เราใส่หูฟังวันนี้นะ วันนี้เรามีหูฟัง <laughs> ฉะนั้นพยายามจะไม่เลยวันนี้ ห้าสิบสามนาทีทั้งๆที่แค่สามสิบกิโล เราไม่ได้ไปแบบ อันนี้นานแค่ไหนแล้วนะ ไป อะไรนะ สวนสัตว์เออ โหไม่ได้ไปสวนสัตว์นานมาก นี่พอมีน้องหมูเด้งเราก็ไปดูน้องหมูเด้งแต่จริงๆก็ หลักๆก็ไปดูน้องหมูเด้งแหละทุกคนแล้วก็ไปดูอย่างอื่นด้วยนะ นี่สิบเอ็ดโมงเก้านาทีเรา กินอะไรดีวะนะจะเที่ยงแล้วด้วย ทีแรกว่าจะไป กินข้าวเที่ยงแถวสวนสัตว์ แต่ตื่นสาย อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายสิริเขาบอก เดี๋ยวนี้สิริเขาเปลี่ยนเสียงเหรอ <laughs> เป็นสาวเสียงหวานเชียว อืมเลี้ยวซ้ายตรงนี้ มุดได้ไหมพอจะ มีช่องให้รถเล็กๆอย่างเรามุดได้ไหม อุ้ยไอ้คันใหญ่ไม่อยากไปเข้าใกล้มันเลย คันใหญ่อย่างเงี้ย เพราะเขาต้องตีวงอันนี้ไง สิบเอ็ดกิโลเมตรกับเส้นนี้นะทุกคน ไป แซงได้แซง เพราะเส้นนี้รู้ๆกันอยู่ รถพ่วงรถสิบล้อเพียบ เรายังไม่รู้จะกินอะไรเลยเนี่ย ถนนมันเป็นเว้าเลยว่ะทุกคนเพราะว่ารถใหญ่เขาวิ่งกันเยอะ เลนซ้ายเนี่ย แต่เราก็พอวิ่งได้อยู่แต่ผมไม่อยากวิ่งไหลทางเพราะเดี๋ยว ตะปูต่ำ เพราะว่า เราไม่เรายังไม่ได้ซื้อ ยิงหนอนมา ปั๊มลมสำรองก็ไม่ได้ซื้อไว้ ผมต้องซื้อหลายอย่างทุกคนเวลาที่จะ เตรียมตัวเดินทางไกลๆจริงๆเนี่ย จะบอกว่ารถเรามัน set trip A trip B ไม่ได้ทุกคนเหมือน เราล้างรถแล้ว ปุ่มไอ้ตรงขยับเนี่ยมันช็อตไปยังไงก็ไม่รู้นะ ยังไม่ได้มีโอกาสเอารถไป ให้ช่างที่ศูนย์ดูเลย เลยไม่ได้ set trip A trip B ให้ดูนะทุกคนอันนี้ต้องขออภัยด้วย เหลือจะเชื่อเนาะ นี่รถ ซื้อแบบหลักแสนนะเนี่ย แสนหนึ่งนะเนี่ย รวมๆแล้วแสนหน่อยๆด้วย ล้างรถฉีดน้ำ แผงวงจรควบคุมไปเลย ต้องสวิตช์งงเหมือนกัน อ่อนไหวเหลือเกิน รถเยอะมากดูเดี๋ยวทุกคน ไม่รู้เขาไปดูหมูเด้งเหมือนเราหรือเปล่า <laughs> หาร้านข้าวอยู่ตอนเนี้ยเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าปั๊มข้างหน้าแล้วก็ ดูร้านข้าวหน่อยแล้วกัน กินสักหน่อย กว่าจะไปถึง อีกคนหนึ่งก็ไม่อยากกิน อีกคนหนึ่งก็หิวข้าวอีกคนหนึ่งก็เรื่องมาก
เอาหมูยอจ้ะ เตี๋ยวต้มตุ๋น
กินก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ก็เดี๋ยวเราแวะกินข้าวกันก่อนทุกคน ต่อทุกคนเดินทางกันต่อ ไป จะถึงกี่โมงเนาะ <laughs> จะได้ดูเด้งกี่โมงเนาะเรา สิบเอ็ดกิโลเมตร โอ้ลมลมแดดแดด เหงื่อแตกไม่หยุด โอ้หลุม อืม รถเยอะทุกคนเส้นนี้ เยอะมาก สายก็วิ่งกันเร็วนะ บอกเลย รถพ่วงสัตว์ด้วย ว่าที่ชิดซ้ายกันนี่น่าจะไปดูหมูเด้งกับเรา <laughs> คนนี้ขับรถชิดซ้ายชิดซ้ายไปนะ <laughs> น่าจะไปดูหมูเด้งกับเราแน่ๆเลย วันนี้เป็นวันเสาร์ซะด้วย รถเยอะมากเลยทุกคน เป็นเส้นที่ไม่ค่อยน่าวิ่งเท่าไหร่เพราะมันน่าจะ โรงงโรงงานอะไรเยอะด้วยอ่ะ สวนสัตว์เปิดเขาเขียวตรงไป <laughs> นี่คนที่มานี่น่าจะไปดู หมูเด้งกับเราหมดเลยนะ วันนี้เรามาพร้อมกับน้ำมันเต็มถังที่หายไปแล้วสองขีด ได้อยู่ชิวๆวันนี้เรามาไม่เรามากันไม่ไกลนะ แต่หลังจาก อยู่ สวนสัตว์หลังจากนั้นเราอาจจะไปต่อนะทุกคนต้องดูเวลาก่อนนะ แต่ไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อต้องรออีกคนหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวซ้าย ผมว่านี่มาดูหมูเด้งกันหมดเลยนะเนี่ย <laughs> ดูดิแบบโอ้โหต่อกันแบบ ต่อคิวกันยาวเหยียด รถค่อยๆไหลกันไปอย่างเงี้ย ใน จี พี เอส นี่ข้างหน้าเริ่มเหลืองเริ่มส้มละ ทีนี้แหละ ได้เวลาเราฉายแสง <laughs> รถยนต์เขาต่อคิวเราไปเรื่อยๆอ่ะ โอ้ ซี บี แต่รถก็ไอทยอยออกมากันเยอะนะทุกคน สงสัยน่าจะดูกันเสร็จแล้วเราจะออกมากินข้าวกันหรือเปล่าข้างในไม่มีร้านข้าวร้านอะไรให้หรอวะ โอ้ดูนะดูแถวข้างหน้าทุกคน <laughs> แถวเต็มเลยว่ะ มุดซ้ายน่าจะได้ป่า ขออนุญาตมุดนะจ๊ะ <laughs> ขออนุญาตมุดจ้า มุดจ้ามุดจ้า <laughs> ขอเข้าไปก่อนนะ <laughs> มอไซค์มอไซค์ ในที่สุดเราก็ได้ฉายแสง ไหนว่ามอเตอร์ไซค์คันนั้นเขายังต้องหลบเข้ามาซ้ายเลยเพราะว่า เขาไปชิดขวากันซะส่วนใหญ่แล้วฝั่งนู้นก็มีรถสวนนะ แต่ดีแล้วชิดขวาก็ให้เราไปได้เรื่อยๆดูเนี่ยคนอื่นเขาก็ นั่งในรถ ตาแป๊ว <laughs> ต่อคิวกันไป นะส่วนเราก็ชิวๆสบายๆเนี่ยแหละทนร้อนหน่อยทุกคน ใครที่รักในการขับมอเตอร์ไซค์ก็เนี่ยแหละโอ้โหแจ่มเลยอะ เวลาเที่ยวพร้อมคนอื่นเราไม่ต้องมาติดอะไรอย่างนี้ อันนี้ ว้ามาถึงข้างหน้าแล้วทุกคน แล้วไปยังไงต่อไม่เคยมาด้วย
ตอนนี้ตามมอเตอร์ไซค์คันนี้ไปเลย
โอ้โห
ถูกต้อง
โอ้โหดูนี่ขนาดเปิดหลายเลนแล้วนะ
นี่รถทัวร์ทัวร์บ่อยๆมันต้องทำยังไง
ไม่รู้อ่ะ
มันสแกนได้ใช่ไหม นี่ไง จักรยานยนต์สี่สิบไม่ได้เข้าตรงนี้ได้
เธอ
ตรงนี้
งงว่ะ
มอเตอร์ไซค์ตรงนี้
เขาบอกอ่ะ
เออ ร้านหนึ่งด้านนี้ค่ะ แล้วก็ทำบัตร
อ่ะลงมา
สแกนได้
สแกนน้องน้องน้องเดินไปฝั่งนู้นนะคะ มอเตอร์ไซค์จอดด้านหน้าเลยค่ะ
อืม ก็เนี่ยแหละทุกคนมอไซค์เดี๋ยวเราเอารถไปจอดก่อนตากแดดมาแล้วขอ วี ไอ พี หน่อยก็ <laughs> โอเค อันนี้เราต้องจอดรออยู่ตรงนี้ก่อนหรือยังไงวะทุกคนขับรถขึ้นไปไม่ได้เหรอเหมือนจะขับขึ้นไปได้นะเป็นไงต้องยังไงต่อแล้วต้องขับมอไซค์ขึ้นไปเปล่า
ใช่
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหน
ขอ
ตอนนี้เราอยู่จุดจำหน่ายบัตรตรงนี้ จำหน่ายบัตรแล้วก็ทะลุเข้าไปในนี้เหรอ
อืม
แล้วที่จอดรถอยู่ตรงไหนอะ
นี่ไง มันต้องมี parking ที่ไหนอีกไหม
เนี่ยมันมี parking หนึ่ง parking สอง parking สาม parking สี่
นี่ไงเออ
ไป ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะขับรถเข้าไปข้างในกัน ไปได้เวลาขึ้นไปแล้ว โอ้โหเนี่ยไงลานจอดรถยนต์เต็มไปหมด
มีอะไรบอก
สวนสัตว์เปิดเขาเขียว เราจะไปพีไหน
ก็ต้องเลยศูนย์บริการไปก่อน
ศูนย์บริการนี่ใช่ไหม อันนี้ศูนย์บริการ
นี่เลย
เอ้ยมีเซเว่นอยู่ข้างในนี้ด้วยเว้ย
มันอยู่ไหนวะไอ้หมูเด้งเนี่ย โอ้ คาปิบาร่าแค่นี้
อันนี้ parking ไหนเนี่ย
parking สอง
อันเนี้ยนะ
ไป
สายนี่ปะ
เออขึ้นนี่แหละ แบบนี้ได้ไหม
อ้าว
โทษนะคะที่เช่ารถกอล์ฟอยู่ตรงไหน
ไปไหน หนูคิวเยอะมาก
เหรอ
หนูเข้าโซนสีเขียวใช่ไหม
โซนไหนอะคะนี่
สีเขียวหนูจะไปดูหมูเด้งเรื่องเรื่อง
ใช่ใช่
หนูขับมอไซค์นะ ตอนเนี้ยที่จอดมันเต็ม
ค่ะ
หนูเข้าตรงไอ้ช่องกลางอ่ะมันจะมีเจ้าที่บอกผมว่าขอขอไปจอดตรงกรงนกใหญ่หน่อยเพราะว่ามอไซค์เนี่ย จอดได้บริเวณกรงนกใหญ่หนูหาที่ช่องเลย
โค้งโค้งอะไรนะคะ
กรงนกใหญ่เข้าตรงพีสามเนี่ยเนี่ยเนี่ยหนูเข้าตรงกลางเนี่ย
ทีสาม ค่ะ
ช่องกลางอ่ะ ที่ที่รถรถกอล์ฟเดียวเห็นไหมหนูตรงไปเลย
อ่า
บอกเขาว่าผมจะไปจอดตรงกรงนกใหญ่ว่าให้นั้นอ่ะผมหาที่จอดไม่มี
โอเค
ตรงพีสามเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนอะพี่
โอ้ยตอนนี้เราอยู่ทางแยกสีชมพูทางแยกนี่สีสีชมพูนี่
นี่
อ๋อ
เนี่ยเข้าไปอย่างที่ลุงมองอะ
อ่าโอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจอดนะแล้วก็ดูเดินลงจากกรงนกใหญ่ไปก็หมูเด้งแล้ว
อ๋อ
พยายามขอเขาหน่อยบอกผมขอไปจอดตรงนี้ก่อน
<laughs>
แกรู้ได้ไงว่าจะมาดูหมูเด้ง
ขวานี่เหรอ
เออคงใช่แหละไป เริ่มงงแล้วเนี่ย เหมือนกูรู้เยอะอะไร
นี่ไงจอดตรงนี้เปล่า
เออจอดนี่แหละ มันไม่ถูก แต่เขาจอดกันตรงนี้อะตอนจอดเราตอนนั้น
เออ เนี่ย green zone ไงใช่ไหม
เออเออคุณโซนใช่ จอดนี่
เออ นี่ข้อดีของการเอามอไซค์มานะทุกคนสวยงาม โอเคทุกคนเราถึงแล้วเราถึงตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวดูแผนที่อีกทีนึง โอเคทุกคนเรามาถึงกันละ ตอนนี้ก็ เดินก่อน นี่มีป้ายบอกเลยว่าหมูเด้งตรงไป <laughs> เฮ้ยมีป้ายบอกแบบนั้นเลยนะเรามีรูปหมูเด้งอ่ะดูดูนี่ทุกคน มีป้ายบอกเว้ยหมูเด้ง <laughs> ร้อยห้าสิบเมตรไม่พอมาถึงแล้วแบบ ไม่ร้อนเลยอ่ะ <laughs> ไม่มีแดดเลยพอมาถึงอ่ะ แต่พอตอนขับมอเตอร์ไซค์นี่แบบโหยสุดยอด วันนี้เรามาวันเสาร์อาทิตย์ด้วยมันก็โอ้โหจะไปเช่ารถกอล์ฟก็ไม่ได้ลุงเขาบอกว่าคิวแบบเยอะมากใครที่เอารถยนต์มาวันเสาร์อาทิตย์นะทุกคนทำใจหน่อยอ่ะถ้าไม่ถ้าไม่มาแบบเช้าๆเลยอ่ะตอนนี้เราอยู่โซนไหน
โซนเขียว
แล้วอยู่ตรงไหนของโซนเขียวดูนี้ดิเขาบอกว่าเราอยู่ตรงไหนนี่มีอยู่เนี่ย I'm here เราอยู่ตรงโชว์สัตว์โลกอะฮิปโปแคะนี่นี่ฮิปโปแคะต้องเดินตรงไปนี่เดินตรงไปอีกพี่ปายบอกหมูเด้งให้หมูเด้งไปร้อยเมตร โหจุดเข้าคิวชมหมูเด้งมีมีจุดเข้าคิวด้วยทุกคนสะพาน สะพานเดินเข้าโอ้โหดูคนทุกคน โอ้โหเราจะไปถึงกี่โมงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะเชื่อ นี่อันนี้ก็ตัวใหญ่เนี่ยเธอดูเนี่ย
ไหนอะ
จมจมตุ๊บปองตุ๊บปองอยู่ตรงนี้เนี่ย
ช้าง
มีจมตุ๊บปองตุ๊บปองเนี่ยแล้วเขาหายใจทางไหนวะเนี่ย
เอาเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
อีกตัวหนึ่งนะนอนตุ๊บปองอยู่นะนอนตุ๊บปองอยู่ ดูทุกคน อันนี้อ๋อมีป้ายชื่อบอกด้วยเว้ยน้องหมูตุ๋น นอนนิ่งเลย โห ดูคิว โอ้โหเยอะมากเห็นเห็นตูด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  ก็ช่วงที่เราไปดูน้องก็น้องยัง สลึมสลืออยู่นะทุกคน ยังเหมือนกับว่ายังพักผ่อนไม่เพียงพอนะยังเดินแบบโอ้โหเหมือนแบตยังไม่เต็มอ่ะเนี่ยก็เดินตุ๊บปองตุ๊บปองไปแบบไม่ดีดเหมือนในคลิปที่เราเคยเจอนะ ก็นี่ลงไปในน้ำเรียบร้อยนะ แล้วก็ ลอยอยู่ข้างๆคุณแม่นะลอยยาวๆเลย แล้วก็มุดเนี่ยไปมุดในมุมทำไมไม่รู้จนกระทั่ง สภาพเป็นอย่างเงี้ย ไปแล้ว ไปทุกคน หมูเด้งเขา ยังง่วงนอนอยู่ <laughs> Energy ยังไม่เต็ม พามาดูสัตว์ต่างๆนะในสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ก็มีสัตว์ไม่ว่าจะเป็นยีราฟสิงโต สิงโตนี่เขาทำหน้าแบบเบื่อโลกมากเลยนะทุกคน ก็มีเสือโคร่งนะนอนหลบอยู่ตรงพุ่มไม้แบบเนียนๆเลยทุกคน แล้วก็เป็นลิงกระรอกนะ น่ารักมาก หน้าตาน่ารักตาแป๊วเลย ก็จะมีกรงนกนะทุกคนที่แบบข้างในเป็นป่าเลยอะ่ะ เออสวยเลยอะข้างในอะ่ะ คือเลี้ยงนกไว้แบบน่าจะทุกสายพันธุ์เลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่ามันกว้างด้วยแหละ ด้านบนก็ค่อนข้างสวยนะทุกคน ภายในกรงนกนะทุกคนมีน้ำตกด้วยนะ น้ำเย็นมาก ทุกคน ตอนนี้เราไม่ไหวแล้ว เราก็เลยจัดไอติมมา คนละแท่งแล้วก็น้ำแก้วหนึ่ง ไม่ไหวแล้ว หนทางเรายังอีกยาวไกล ต่อไปน่าจะเป็นโซนสัตว์ใหญ่นะทุกคน เดี๋ยวเรานั่งพักสักครู่
ใช่ไหมเขาได้ส่ง
<sighs> เราน่าจะมาถึงโซนสองแล้วทุกคน โซนสีชมพู อ้าวเดินต่อ
แต่เราจะตายแล้วตอนนี้
ช้างช้างช้าง เฮ้ยมีโชว์ด้วยรอบการแสดงนะ
ทางว่ายน้ำ
ช้างว่ายน้ำ
เที่ยงครึ่งเหรอตอนนี้บ่ายแล้ว
บ่ายสองครึ่ง ในจุดนี้ก็จะมีถ่ายรูปกับช้างนะทุกคนแล้วก็มีให้อาหารช้าง ซึ่งให้อาหารช้างเนี่ยจะมีอยู่สามตัวนะผมไปให้ตัวที่อยู่ขวาสุดอะคือเขาแบบเหมือนเขาเคี้ยวไม่ค่อยไหวทุกคนเราเลยต้องพยายามเอาทีละน้อยๆหรือไม่ก็บี้บี้ให้เขาหน่อยอะพอเขาเคี้ยวไม่ได้เขาก็เอาไปฟาดขาเพื่อที่จะให้ตัวเองเคี้ยวง่ายขึ้นอยู่ดีนะอันนี้ใครที่ไปเที่ยวก็พยายามดูด้วยว่าเขากินได้หรือเปล่านะก็ช่วยเขานิดนึงให้เขากินได้ง่ายขึ้นนะทุกคน ถ้าเราจะไปโซนชมพูเนี่ยผมแนะนำให้ทุกคนขับรถนะไม่ก็รถกอล์ฟเพราะว่าในพื้นที่ตรงเนี้ยค่อนข้างไกลเลยทุกคนทีแรกผมก็ว่าจะเดินแหละแต่ไปไปมาแล้วมันเฮ้ยทำไมมันไกลแปลกๆนะมันมันเหมือนวนอ้อมนะใครที่เช่ารถกอล์ฟก็สบายหน่อยทุกคนแต่ใครที่ไม่ได้เช่าแล้วเอารถส่วนตัวขับวนไปเนี่ยก็ต้องวนกลับมาหาที่จอดก็ลองดูกันดีๆทุกคนเพราะว่าโซนชมพูเขาค่อนข้างกว้างเลย สำหรับโชว์เพนกวินเดินออกมากินอาหารเนี่ยก็ต้องเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือไม่ก็นักขัตฤกษ์ทุกคนถึงจะมีโชว์น้องๆออกมาถ้าไปวันธรรมดาเนี่ยจะไม่มีนะทุกคนก็ดูตารางกันดีๆ หลังจากที่เราออกจากสวนสัตว์นะทุกคนผมก็แวะไปที่อ่างเก็บน้ำบางพระไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนิดๆหน่อยๆนะก็มีวิดีโอมาให้รับชมนิดนึงก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็ครั้งหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนก็รอติดตามกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ